Module ประเมิน จะใช้สำหรับประเมินผล เค พี ไอ ประจำปี ประเมินผลการทำงานหรือประเมินผลการทดลองงานได้ เอช อาร์ สามารถกำหนดหัวข้อการประเมินผลการทำงานของพนักงานได้ไม่จำกัด และสามารถกำหนดเกณฑ์การประเมินผลการทำงานของพนักงานได้ หากมีรายการแบบฟอร์มการประเมินอยู่แล้วให้ข้ามไปทำที่ขั้นตอนกำหนดกลุ่มการประเมินได้เลย ขั้นตอนแรกจะต้องสร้างเกณฑ์การให้คะแนน ขั้นตอนการสร้างเกณฑ์การให้คะแนน ระบุชื่อเกณฑ์ ผู้ใช้สามารถเพิ่มเกณฑ์ได้ไม่จำกัด หากต้องการเพิ่มให้กดไปที่บวก หากต้องการลบให้กดไปที่ กากบาท เมื่อระบุเกรดคะแนนมากสุดและคะแนนต่ำสุดเรียบร้อยแล้ว สามารถบันทึกได้เลย ต่อไปจะเป็นการสร้างความหมายของระดับคะแนน กดไปที่สร้างความหมายของระดับคะแนน ระบุชื่อเกณฑ์การให้คะแนน เกณฑ์คะแนนจะถูกฟิกไว้ที่ ห้า ระดับ ระบุคำนิยามและระดับการวัดความสามารถ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกได้เลย เมื่อสร้างเกณฑ์การให้คะแนนและสร้างความหมายของระดับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการสร้างแบบประเมิน ผู้ใช้สามารถเลือกรูปแบบการประเมินได้ โดยระบบจะมีให้เลือกสองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบบประเมินทั่วไป แบบที่สองคือแบบประเมิน เค พี ไอ ผู้ใช้จะต้องกำหนดรหัสแบบประเมินและชื่อการประเมิน ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนจะใช้สำหรับแสดงความหมายผลรวมของการประเมินตามระดับคะแนนที่ผู้ใช้ได้กำหนดไว้ หากต้องการให้ระบบนำเวลาในการทำงานมาใช้ ให้ติ๊กถูกไปที่ช่องตัดคะแนนจากเวลาทำงาน เพื่อให้แบบประเมินแสดงวันที่ขาดงานและเวลาสายมาแสดง เลือกความหมายของระดับคะแนน กรณีที่จะให้มีแบบถามตอบท้ายใบประเมินก็สามารถเลือกแบบถามตอบได้ แบบถามตอบจะสามารถสร้างได้ที่หน้าหลักโดยเลือกไปที่สร้างแบบถามตอบ จากนั้นก็จะนำมาผูกกับแบบประเมินได้ ต่อไปจะเป็นการระบุรายละเอียดในใบประเมิน กำหนดชื่อส่วนการประเมิน ระบุน้ำหนักการประเมิน โดยระบบจะนำไปเฉลี่ยจากการให้คะแนนของผู้ประเมิน ผู้ใช้สามารถเพิ่มหัวข้อการประเมินได้โดยกดไปที่ปุ่มหัวข้อการประเมิน เพิ่มส่วนการประเมินได้โดยกดไปที่ปุ่มเพิ่ม หลังจากที่กรอกรายละเอียดการสร้างใบประเมินเรียบร้อยแล้ว สามารถบันทึกแบบประเมินได้เลย หลังจากสร้างแบบฟอร์มการประเมินเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการกำหนดกลุ่มการประเมินให้กับพนักงานและผู้ประเมิน ไปที่เมนูกำหนดกลุ่มการประเมิน จากนั้นไปที่จัดการกลุ่มประเมิน กำหนดชื่อกลุ่มการประเมิน รายชื่อหัวหน้าผู้ประเมินสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งคนและสามารถจัดประเมินข้ามบริษัทได้ สามารถเลือกหัวหน้าผู้ประเมินได้มากกว่าหนึ่งท่าน แต่จะต้องเลือกเรียงตามลำดับการประเมินให้ถูกต้องด้วย จากนั้นระบุรายชื่อพนักงานที่ถูกประเมิน โดยสามารถเลือกพนักงานได้มากกว่าหนึ่งท่าน เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วกดปุ่มบันทึกได้เลย หลังจากนั้นจะสามารถตรวจสอบรายละเอียดกลุ่มได้ที่หน้าจัดการกลุ่มประเมิน ต่อไปจะเป็นการจัดการแบบประเมินให้พนักงานตามกลุ่มที่ได้สร้างก่อนหน้านี้ ไปที่เมนูกำหนดแบบประเมินให้พนักงาน จากนั้นไปที่จัดการแบบประเมินให้พนักงาน เลือกฟอร์มการประเมินที่จะใช้กับกลุ่มการประเมินที่เราต้องการ จากนั้นเลือกกลุ่มการประเมิน ตรวจสอบกลุ่มการประเมินพนักงานและผู้ประเมินให้เรียบร้อย หากรายละเอียดถูกต้องให้กดบันทึกได้เลย สามารถตรวจสอบรายละเอียดจัดการแบบประเมินให้พนักงานได้ ให้กดไปที่แบบฟอร์มจะมีรายละเอียดแสดงขึ้นด้านขวา โดยจะแสดงข้อมูลแบบฟอร์มดังกล่าวถูกผูกอยู่กับกลุ่มใดบ้าง ต่อไปเป็นการกำหนดรอบการประเมิน ไปที่เมนูกำหนดรอบการประเมิน จากนั้นกดไปที่สร้างรอบการประเมิน ระบุ ชื่อรอบการประเมิน เลือกรายการแบบฟอร์มการประเมิน เลือกกลุ่มประเมิน จากนั้นตรวจสอบรายละเอียดรายการประเมินให้ถูกต้อง หากต้องการให้พนักงานประเมินตนเองด้วยให้ติ๊กถูกที่ช่องพนักงานประเมินตนเอง ระบุวันที่เปิดรอบการประเมิน ระบุวันที่ปิดรอบการประเมิน สถานะพนักงานให้ระบุสตาร์ท คิดค่าเฉลี่ยเป็นการเลือกว่าจะให้แบบประเมินดังกล่าวใช้คะแนนเฉลี่ยจากผู้ประเมินทุกคนหรือจากผู้ประเมินท่านสุดท้าย เลือกวันที่ช่วงการประเมินให้เลือกวันที่ต้องการจะนำมาใช้ ในส่วนของตัดคะแนนการประเมินจากเวลาทำงาน โดยในแบบฟอร์มการประเมินจะแสดงข้อมูล สาย ออกก่อน ขาดงาน และใบแจ้งเตือนพนักงาน เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกรอบการประเมินได้เลย ผู้ใช้สามารถลบเอกสารได้ โดยกดไปที่ Delete หรือแก้ไขเอกสารได้โดยกดไปที่ Edit เมื่อกำหนดรอบประเมินเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นในส่วนของหัวหน้าทำประเมินผ่านทดลองงานหรือประเมิน เค พี ไอ หลังจากล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่โมดูลประเมินจากนั้นไปที่การประเมินของฉัน จะพบรายการรอประเมิน จากนั้นไปที่ Action ผู้ใช้จะเห็นปุ่ม View และปุ่ม Evaluate ปุ่ม View จะเป็นการเข้าดูแบบประเมินเพียงอย่างเดียว หากต้องการจะประเมินให้กดไปที่ปุ่ม Evaluate หัวหน้าจะเห็นแบบประเมิน จากนั้นให้หัวหน้าทำการประเมินได้เลยในส่วนของตัดคะแนนการประเมินจากเวลาทำงาน หัวหน้าจะเห็นข้อมูลสาย ออกก่อน ขาดงาน ใบแจ้งเตือนพนักงานรวมถึงคะแนนที่หัก และจะเห็นผลคะแนนประเมิน จากนั้นกดบันทึก และระบบจะถามอีกครั้ง กรณีที่ต้องการบันทึกเก็บไว้เพื่อที่จะกลับมาทำการประเมินอีกครั้งให้กดไปที่ Cancel กรณีกดไปที่ ส่งแบบประเมิน ระบบจะทำการบันทึกการประเมินครั้งนี้ทันทีหัวหน้าสามารถตรวจสอบการประเมินได้โดยไปที่ เมนูรายงานผลการประเมินและเมนูรายงานการประเมินตามพนักงานเมื่อมีการประเมินจากหัวหน้างานเรียบร้อยแล้ว เอช อาร์ สามารถเข้ามาตรวจสอบและเรียกรายงานได้จากหน้ารายงานผลการประเมินและหน้ารายงานการประเมินตามพนักงาน เมนูรายงานผลการประเมินเป็นการดึงรายงานกรณีที่ต้องการใช้แค่หนึ่งคน ขั้นตอนการเรียกรายงาน ไปที่ Action กดไปที่ View จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างไปที่ Action กดไปที่ View อีกครั้ง จากนั้น กดไปที่ Print Page ได้เลย ต่อไปเป็นเมนูรายงานการประเมินตามพนักงาน เป็นการดึงรายงานกรณีที่ต้องการเปรียบเทียบหลายคน สามารถเลือกกรองข้อมูลตามที่ต้องการได้เลย และสามารถเลือกเป็นรูปแบบ Excel หรือ พี ดี เอฟ ก็ได้